วันที่ 3 เมษายน 2567 ที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพ พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบหมาย ร้อยเอกรัชตะ พิสิทธิ์บรรณกร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงานในวันน้ำบาดาลแห่งชาติ National Groundwater Day ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันที่ 3 เมษายนของทุกปี ภายใต้แนวคิด สืบสานพระราชปณิธาน รักน้ำบาดาล ต่อยอดความยั่งยืน โดยมีนางอรนุช หล่อเพ็ญศรี อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล พร้อมผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ผู้บริหารกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ผู้แทนภาครัฐ และภาคเอกชน เครือข่ายน้ำบาดาล รวมถึงข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 600 คน ในการนี้ร้อยเอกรัชตะ พิสิทธิ์บรรณกร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานมอบโล่รางวัลให้แก่เครือข่ายน้ำบาดาลดีเด่น ประจำปี 2567 จำนวน 4 ประเภท ดังนี้ 1. ประเภทสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดดีเด่น 2. ประเภทผู้ประกอบกิจการน้ำบาดาลภาคเอกชนดีเด่น 3. ประเภทกลุ่มชุมชนผู้ใช้น้ำบาดาลในพื้นที่ต้นแบบดีเด่น 4. ประเภทช่างเจาะน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลดีเด่น และการจัดแสดงนิทรรศการ และผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบกิจการน้ำบาดาลภาคเอกชน รวมถึงผู้ผลิตทางการเกษตรจากผู้ใช้น้ำบาดาล อาทิ กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองเม็ก จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มแปลงใหญ่เห็ดนางฟ้า จังหวัดราชบุรี และกลุ่มเกษตรกรสวนส้มโอ พันทับทิมสยาม จังหวัดนครศรีธรรมราช